สวัสดีครับผม <coughs> FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หวยฮานอยรวมครับผม ของวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 และเป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ไปเลยนะครับผม นะครับก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็เช่นเคยครับผม มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม มาดูตัวเลขสรุปกันเลยครับ
การสร้างงานสร้างรายได้ ร่วมมือกันก่อให้เกิดการพัฒนาเครือข่ายองค์ความรู้ของเกษตรกร
ครับผม
นำไปสู่การถ่ายทอด
เลขนาคราช ฮานอยรวมวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ 6 0 7 4 8 ครับ เมื่อนำมาวินแล้วได้ตัวเจาะ 10 คู่ดังนี้ครับผม 60 67 64 68 48 07 04 08 74 78 ครับ ก็มาดูผลตัวเลขกันเลยครับ เฉพาะกิจผลที่ออก 97431 เข้ารูด 7 บนครับ เข้ารูด 4 บนครับ เข้าตัวเจาะ 74 บนครับ
สำนักข่าวไทยอสมทขอเสนอรายงานพิเศษ
ได้ 3 เด้งนะครับผม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
ดูต่อครับผม กาชาดผลที่ออก 78206 ครับผม
ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม วันนี้เสนอเป็นตอนแรก
เข้า 8 บนครับ
มหามงคลพระบรมสารีริกธาตุรวมพลัง
เข้า 0 บนครับ เข้า 6 บนครับ เข้าตัวเจาะ 60 ครับ ดีใจด้วยนะครับผม ได้สีเด้งนะครับผม ดูต่อครับผม พิเศษผลที่ออก 82026 ครับผม เข้ารูด 0 บนครับ เข้ารูด 6 ล่างครับ ได้ 2 เด้งนะครับผม
เป็นมหามงคล
ปกติครับผมผลที่ออก 18373 ครับ
ของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
เข้ารูด 8 บนครับ เข้ารูด 7 ล่างครับ ได้ 2 เด้งนะครับผม
ระลึกถึงพระรัตนตรัย
มาดู VIP ครับผม VIP ผลที่ออก 07094 ครับผม เข้าบน 7 ครับ เข้ารูดบน 7 นะครับผม เข้ารูด 0 บนครับผม เข้าตัวเจาะ 07 บนครับ เข้ารูด 4 ล่างครับ ดีใจด้วยนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผม ได้เด้งๆไปทุกหน่อยเลยนะครับผม ครับผม ได้ตัวเจาะไป 3 ครั้งนะครับผม มาเช็คเลยครับ เราได้เท่าไหร่นะครับ 3 7 9 10 11 15 เด้งนะครับผม 15 เด้ง ใน 5 ฮานอยนะครับผม ดีใจด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับผมนะครับ เลข 5 ตัวที่เลขราชนะครับ คัดสรรมาให้นะครับผม ยังเข้าแบบต่อเนื่องครับผมนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ 3 นะครับผมที่ไม่เคยหลุดเลยนะครับผมนะครับ 5 ตัวมาทุกตัวครับผม เข้ารูด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะครับผม 15 เด้งนะครับผม ดีใจ FC ครับผม ดีใจจริงๆนะครับ มาดูต่อครับผมเลขนาคราชวางอะไรไว้ให้นะครับผม ของวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับผม 2567 ครับผม เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ลูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้นะครับผม 56813 ครับผม 56813 ครับ เมื่อนำตัวเลขทั้ง 5 ตัวมาวินแล้วนะครับได้คู่เจาะ 10 คู่ดังนี้ครับ 56 58 51 53 13 68 61 63 81 83 ครับ ให้ FC ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะครับผม และเช่นเดิมครับนำตัวเลขนะครับผมที่เลขนาคราชคัดสรรมานะครับ 5 ตัวเลขนี้นะครับผม นะครับ ทั้ง 5 ตัวเลขนะครับผมสถิติเข้าดีมากอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เลขนาคราชก็อยากทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งเชื่อเลขนาคราชฝ่ายเดียวครับผม นำตัวเลขทั้ง 5 ตัวนี้นะครับผม ไปเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นได้เลยครับผม ถ้าสำนักใดที่ท่านชื่นชมอยู่หรือว่าเข้าไปชมที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับฮานอยรวมนะครับ นำตัวเลข 5 ตัวนี้ ไปเช็คดูว่า มีใครตรงกับของเลขนาคราชบ้างครับผม คำว่าตรงนี่แปลว่าเพิ่มความมั่นใจ แต่จะมาหรือไม่มานั้นไม่ทราบเพราะทำตามสถิตินะครับผม นะครับ อย่างวันนี้นะครับผมทั้ง 5 ตัวนะครับ ทั้ง 5 ตัวก็ เน้นนะครับผมเน้นไปที่เลข 5 นะครับ เน้นไปที่ เลข 5 และเลข 6 ครับผม เน้นไปที่เลข 5 และเลข 6 นะครับผมนะครับคือ 2 ตัวนี้ แต่ทั้ง 5 ตัวนะครับผมมีโอกาสมาเท่าๆกันนะครับ ที่ว่าเน้นมากกว่านี่คือตามสูตรมามากกว่า 3 ตัวนี้นะครับ 5 มา 6 มามากกว่า 8 1 3 เท่านั้นเองครับผม นะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมอยากให้ FC นะครับผม ไปดูครับคลิปเก่าของเลขราชแล้ววิเคราะห์ดูว่า ถ้าเลขราชพูดแบบนี้ ตัวไหนจะมาใน หุ้นไหนนะครับผม มันต้องวิเคราะห์ร่วมกันครับผม เลขราชให้แนวทางไปแล้วนะครับผมก็ไปวิเคราะห์ว่าควรจะมาแบบไหน นะครับผม หวังว่าจะเป็นช่องทางที่ดีให้กับ FC ทุกท่านครับผม นะครับผม ก็สถิติเข้าดีมาตลอดนะครับผมเข้าดีมาตลอดนะครับ ของวันที่ 4 ก็เข้าไปนะครับผมคือไม่หลุดครับผม เลขราชบอกเลยนะครับ ไม่หลุดครับผมของเลขราช ครับผม เข้าดีๆทั้งนั้นครับผม เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม ก็ขอ FC ทุกท่านนะครับผม อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช เป็นกำลังใจให้แก่ช่องด้วยครับผม ทางช่องเลขนาคราชก็ต้องการนะครับผม FC ผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับช่องครับผม ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีครับผม รวยรวยรวยครับผม สวัสดีครับ